ไปเฮ็ดงานกันนะแม่
เบิกเงินนี่เด้อตอนแรกเนี่ยนมลูกมึงเบิดเด้
เออเบิ่งวันดีๆนะเด้อไม่แฮงดื้ออยู่เดี๋ยวนี้
ก็เบิ่งมันตลอดละกูบ่เบิ่งไผสิเบิ่งให้กูดีเด้อค่าเลี้ยงนั่นบ่แม่นให้กูเลี้ยงฟรีๆเมื่อก่อนแฮงปล่อยมันนอนอยู่ผู้เดียวมันยังตื่นสิให้หาคนอีกละ
ฮะ คุณคะ
ครับ
กระเป๋าตังค์หล่นค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เก็บกระเป๋าให้
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชมพู่ค่ะ
ทำงานอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เจ๊คะหนูกลับก่อนนะคะแต่หนูขอเบิกตังค์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้เอาเท่าไหร่ล่ะ
2,000ค่ะจะไปซื้อนมให้ลูก
เลี้ยงลูกคนเดียวมันก็เหนื่อยแบบนี้แหละสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ เอ้าอันนี้ค่าเลี้ยงหลานอันนี้เสียไปไว้ไปซื้อนม
เบิดเดือนใน1,000นี่
เออก็จังเอาอีกยังว่ามีอันนี้เสียไปซื้อนม
ไปเมื่อ
เจ๊ครับฝากเงินให้น้องชมพู่หน่อยครับ
เออ เงินอะไรคะ
เอาไว้ให้ชมพู่เลยครับ
เจ๊สวัสดีค่ะ
เออชมพู่เมื่อวานมีผู้ชายมาฝากเงินไว้ให้นะ2,000พ่อน้องนาดาหรือเปล่า
ฮะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเจ๊ตั้งแต่เลิกกันไม่เคยติดต่อกันเลยค่ะ
แล้วผู้ชายคนไหนมาฝากเงินให้เธอตั้ง2,000เลยนะ
หน้าตาเป็นยังไงหรอคะเจ๊
ก็หล่อๆสูงๆผิวเข้มๆอ่ะ
ไม่รู้จักหรอกค่ะ
หรอหรือว่าเขาแอบชอบเธอหรือเปล่าช่างมันเถอะเอาไปเอาไปจะได้มีเงินซื้อนม
ฝากน้ำให้น้องชมพู่หน่อยครับ
อ๋อชมพู่นี่ไงผู้ชายคนเนี้ย
ไหนคะเจ๊เอ้าคุณ
เออสวัสดีครับ
อย่าบอกนะคุณเองเหรอที่ฝากเงินให้ฉัน
อืมครับ
เอาเงินมาให้ฉันทำไมเราไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย
ผมจะขอบคุณน้องชมพู่ที่เก็บกระเป๋าตังค์ให้
ไม่เอาฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครเอาเงินคุณคืนไปเลย
เป็นคนดีจริงๆนี่แหละแม่ของลูกที่ตามหา
ฮัลโหลแม่อยู่ไสนี่คือนานมาหับแท้ สิให้ย่างมีว่าจังไดไก่กะไก่อุ้ยแม่ โอ้ย เฮ็ดงานกับเมื่อยแล้วสิย่างกลับจังไดไก่กะไก่
ให้ผมไปส่งไหมครับ
เอ้า นี่คุณยังไม่กลับอีกเหรอไม่เป็นไรหรอกฉันกลับเองได้
ให้ผมไปส่งเถอะครับกลับคนเดียวมันอันตรายผมเป็นห่วงครับ
อืมก็ได้
รถผมจอดอยู่ทางนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
ค่ะ
แหมช่วงนี้มีผู้ชายมานั่งเฝ้าทุกวันเลยนะชมพู่
จี
มิทีน
เนี่ย
ทำไมแกไม่เข้าบริษัทหลายวันแล้วนะ
ช่วงนี้ผมยุ่งครับเนี่ย
แกยุ่งอะไรแล้วแกมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ ฉันรู้นะว่าแกมาตามเฝ้าผู้หญิงฉันให้เลขาฉันสืบมาแล้ว
ผมว่า ผมเจอรักแท้แล้วครับเนี่ย
แกจะมาเจอรักแท้อะไรแกมีคู่หมั้นแล้วนะแกจะไม่รักคนอื่นไม่ได้ นั่นเหรอมันชื่ออะไร
น้องสุพู่ครับแม่
กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็เข้าบริษัทด้วยจะมานั่งเฝ้าผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้ไปกลับบ้าน
ใส่ล่ะ ใส่ล่ะชมพู่ ชมพู่มาเอาลูกมึงเลย
อีหยังแม่จะพาหลานมาตากลมเฮ็ดหยัง
มาเอาลูกมึงนี่กูจะไปหาเล่นไพ่เขายังขาดขาอยู่
เอาเฮ็ดงานอยู่เด้อแม่สิไปเล่นเฮ็ดหยัง
กูจะไปคลายเครียดเบิดมือเลี้ยงแต่หลานอยู่นี่ปวดหัวไปเอาไปเบิดมือสิเลี้ยงแต่หลานอยู่นี่ปวดหัว ไป
อุ้ยแม่เราไผสิเบิ่งหนูสิเฮ็ดงาน
ฮะอย่าบอกนะคนที่แกชอบมีลูกติด แกจะเอาคนแบบนี้เหรอมาเป็นลูกสะใภ้ของฉันฉันไม่เอา
ไปก่อนเด้อแม่ตอนแรกไงลืมมาหับเด้อ
เออ นมลูกมึงเบิดเด้อมื้อนี้
เบิดละสิเฮ็ดจังไดเดือนนี้เบิกเจ้ไป3เทื่อแล้ว
ห่วย10เที่ยก็เบิกแล้วคันบ่เบิกใส่ลูกไปขอทานทางไหนกิน
ชมพู่
คุณมาทำอะไรอีกเนี่ย
ผมแวะมาทางนี้ผมซื้อข้าวมาให้ครับ ผมลืมข้าวอยู่ในรถเดี๋ยวผมเอาให้นะ
ผู้ใดเห็นชมพู่มันมามักมึงติคือเป็นตะรวยแท้ โอ้มีรถใหญ่พุ่นตินั่น
ห้องผสมเขาดอกแม่เขาลูกคนรวย
รวยตัวหังดีคันมึงไหนมันเป็นผัวนั่นลูกกับแม่สิได้สบาย
หนูทั้งจนทั้งลูกติดแม่เขาบ่มักหนู
ก็สร้างเอาลูกมันบ่ได้เอาแม่มัน
ยายแก่ขี้พนันสอนให้ลูกสาวมาจับผู้ชายรวย
แม่นผู้ใดอีกแล้วนั่น
กับแม่เขานั่นล่ะ
จำใส่สมองพวกแกเอาไว้ด้วยนะฉันไม่มีวันดองกับพวกแกหรอกเลิกยุ่งกับลูกชายทายาทมหาเศรษฐีของฉันได้แล้วยายแก่ขี้พนันกับนางผู้หญิงใจแตก
สิเตะไปคุณนายนี่ซะบ่
แม่
ฮะ
แกมาหามันอีกแล้วใช่ไหมมานี่เลย
คันว่าอยากให้ลูกเจ้ามาอยู่กับลูกข่อยก็ล่ามโซ่มันไว้ได้ไหม
ก็ลูกสาวแกนะมาอ่อยลูกชายฉันเห็นผู้ชายรวยหน่อยก็ไม่ได้
เนี่ยพอแล้ว
ผู้ใดอ้อยบอกให้ดีๆเด้อเบิ่งเบิ่ง่เบิ่งเบิ่ง
แม
เห็นไหมมันจะตีแม่แกจะเอาแบบนี้เหรอมาเป็นดองกับแม่น่ะ
ใจเย็นใจเย็น
แม
เบิ่งปล่อยกูสิไปเอาเลือดไปคุณนายออกนี่มันเป็นคือปากดีแท้
่ แม่
ลองดูสิจะแจ้งตำรวจ
มาเลยจะไป
เป็นอะไรกัน
ให้ดู
ตำรวจ
คะ
หนูนิว
คุณแม่สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ
แม่ก็มาตามให้ลูกชายตัวดีแม่นะสิ
ลูกชาย
นี่หนูนิวคู่มั่นแก
เอ้า
ฮะ
เจ๊
ทำไมแม่ไม่เห็นบอกเลยว่าคู่หมั้นของเราคือคนนี้ ชมพู่ เธอชอบมิทีนไหม
อืม
เธอชอบเขาใช่ไหม และเขาก็ชอบเธอ
หนูไม่กล้าหรอกค่ะเขาเป็นคู่หมั้นเจ๊
ไม่เป็นไร เธอไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะ เจ๊ไม่ได้ชอบเขา เขาไม่ใช่สเปคเจ๊
แต่ว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วไม่ใช่หรอคะ
เจ๊จะจัดการเอง
ชมพู่ครับ
คุณมาทำไม เดี๋ยวแม่คุณก็มาด่าหรอก
ผมจะพาไปกินข้าวเที่ยงครับ
คุณเลิกยุ่งกับฉันเถอะ ฉันไม่เหมาะกับคุณ แม่คุณก็ไม่ชอบฉัน
ผมขอพาไปกินข้าวได้ไหม เดี๋ยวผมจะเลิกยุ่งกับคุณ
ก็ได้ แต่คุณต้องเลิกยุ่งกับฉันนะ
ครับ
นี่มันมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ชมพู่ไปใส่นี่ก็บูจักมาเอาลูกหมูเขาขาดขาแล้วนี่เขาบอกให้ไปหานี่เร็วๆชมพู่ขาดขาแล้วนี่เร็วๆ
อยู่ไหนมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันขาดขาแล้วนี่สิฟ้าเอาไปนี่
โอ๊ย หนูนิวลูกเห็นมิทีนไหมลูกมันได้มาหานางชมพู่ไหม
เจ๊อีชมพู่อยู่ใส่นี่บอลมาเอาลูกมันดูขาเขาขาดอีกแล้วดิ
ชมพู่ออกไปกินข้าวกับมิทีนค่ะ
ไปคุณนายไปน้ำหามันหาเห็นแล้วเอาลูกให้มันพร้อมพอสิฟ้าไปเลยบ่ทันเวลานี่ขาดขาอยู่นี่
นี่ยายพรหลานแกแกจะมาให้ฉันทำไมกลับมาเอาหลานแกเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ๊ยหลานก็ไม่ใช่หลานฉัน
คุณแม่นั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเขากินข้าวเสร็จก็คงจะกลับมาค่ะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะพากันกลับมาเนี่ยเสียเวลาจริงๆเลยแล้วฉันต้องมานั่งอุ้มลูกให้เนี่ยมองหน้าทำไมเนี่ย
หนูถามหน่อยได้ไหมคะ ทำไมถึงไม่ชอบชมพู่ล่ะคะ
ก็มันมีลูกติดและแม่มันเองก็ชอบเล่นไพ่
แต่ชมพู่เขาเป็นคนดีนะคะ ตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงแม่ มิทีนออกจากทั้งหล่อทั้งรวย มีแต่ผู้หญิงจ้องจะมาจับ แต่ชมพู่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ก็จริงแหละมีแต่คนจ้องจะมาจับลูกชายฉัน ไปลูกไป เดี๋ยวพาไปดูนกเนาะลูกเนาะมันพากันไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะกลับมาเนี่ย
น้องชมพู่กินข้าวอร่อยไหมวันนี้
อร่อย
กลับมากันแล้วเหรอ
แม่มาทำไมครับ
นั่งรอพวกแกนี่แหละมาเอาไปลูกแกฉันปวดแขนหมดแล้วเนี่ย แม่จะกลับแล้วแกก็ตามกลับไปเซ็นเอกสารด้วยแล้วกัน
ครับแม่
ลูกเธอก็น่ารักดีนะดูแลให้ดีด้วยล่ะกลับก่อนนะลูกนะ
ฟ้าวกับฟ้าวคักหลายจนว่ากูได้เอาโทรศัพท์นำมาให้ใส่ล่ะมันอยู่ใส่ล่ะ
อีหยังแม่
เอานี่มึงลืมโทรศัพท์
เอานั่นไงนาดา
คุณนายสวัสดีค่ะ
ฉันเห็นตุ๊กตามันน่ารักดีฉันก็เลยซื้อมาฝากนาดา อะ
ขอบคุณค่ะ
เฮียพรแล้วนี่เธอจะพาหลานไปไหนเนี่ย
เอาโทรศัพท์มาให้ชมพู่มันลืมโทรศัพท์
แล้ววันนี้ขาเธอไม่ขาดเหรอเฮียพร
ขากระเสียจังไดค่าเลี้ยงหลานอยู่นี่
งั้นก็เอาหลานมาเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเอง จะไปไหนก็ไปมา
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณนายชมพู่ชมพู่เอาเงินมาให้แม่เร็วๆแม่สิว่าไปเล่นไพ่เขาขาดขานี่เร็วๆ
แม่ครับ เจ็บตังไม้ซ้ายนะ
โอ้ยลูกเคยแม่แค่ใจดีเถอะลูกระดาย้ายไปกันเด้ออย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
ไปมิทีนไปส่งแม่กับนาดาที่บ้าน เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะให้มิทีนมารับไปกินข้าวด้วยกันนะ
ค่ะคุณนาย